อากาศหนาวๆแบบนี้มันต้องกินอะไรที่อุ่นๆหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำซุปร้อนๆนะคะเขาบอกว่าเป็นสูตรคุณแม่แถมราคาน่ารักมากๆ
ค่ะ
20 บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ ยี่สิบ บาทจริงเหรอ เป็นไปได้ยังไง
โอ้โฮ ยี่สิบ บาทที่เครื่องแน่นมาก
เต็มจานชามเลยแล้วเขาบอกว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ
ครับ
เอาคุณอยากกินเส้นอะไรบอกมาเลยค่ะ สั่งได้เลยนะคะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรคุณแม่ แค่ ยี่สิบ บาทก็คืออิ่มได้แบบนี้เลยนะคะ มีทั้งตับมีทั้งลูกชิ้น มีทั้งหมูชิ้นหุยคุ้มจังเลยคุณแม่ยังเหลือกำไรอยู่เหรอคะเนี่ยถ้าขายราคาแบบนี้อ๋อแต่ถ้าอยากอิ่มแบบจุใจมีราคาพิเศษด้วยก็
เออ
สามสิบห้า บาทก็ถือว่าไม่แพงนะ
ก็ยังถูกมากอยู่ดีครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าร้านนี้อยู่ที่ริมถนนวิสุทธิกษัตริย์นะคะ ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองที่จังหวัดพิษณุโลก อร่อยแบบไม่ต้องปรุง เจ้าของร้านบอกว่าอยู่กับครอบครัวที่เปิดร้านขายอาหาร แล้วก็ชอบทำอาหาร เขาเนี่ยชอบอาชีพค้าขายก็เลยเรียนวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวกับคุณแม่นี่แหละค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เรื่องของการเลือกวัตถุดิบต้องเลือกยังไง หมักยังไง ลวกยังไงให้มันอร่อยน่ากิน รวมไปถึงที่สำคัญเลยก็คือน้ำซุปต้องมีรสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดไม่หวานไม่เค็มจนเกินไป แต่รับรองว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ จะสั่งเส้นอะไรมีหมดอย่างที่บอกเริ่มต้นชามละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น พิเศษ สามห้า สี่สิบ สั่งได้เลยนะคะ แล้วก็มีพวกกาแฟสดกับเครื่องดื่มด้วยอ่ะใครสนใจไปชิมกันได้นะคะ อย่างที่บอกร้านอยู่ที่อาคารพาณิชย์ ริมถนนวิสุทธิกษัตริย์ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงบ่ายสามครึ่งวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ สอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ